สวัสดีครับพี่น้องปองปกพี่น้องปองปายมือในช่องเสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องครับ
คุณย่าน้อย
ตอนนี้เขากำลังติด
คุณหลายๆครับ
จอ LED เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้อง
เอาไป
นะครับพร้อม มวลซืน
ไล่คือตัดออกไป
แท้แน่นอนนะครับ พี่น้องครับ ระบบเคียงเสียง ระบบเคียงเสียงก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย ล้อมหัดสังกะสีนะครับ
มาเอาแล้วไปไว้
กับทีมงานนะครับพี่น้อง จอ LED นะครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับผมขออนุญาตถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งจะคลิปก่อนใกล้สิได้ทำการแสดงแล้วพี่น้อง ตอนนี้ประชุมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวด้วย
ประชุมสร้างประชุมหยังแล้ว
กำลังติดจอ
ผู้ใดสิเป็นคุณสร้างผู้ใดสิเป็นคุณแผนผู้ใดสิเป็นเล่าท่องผู้ใดสิเป็น ยังก็บ่ว่ายังบ่
แต่
ภาษาผู้ใดสิได้เป็นมามังกรผู้ใดสิเป็น
เรียบร้อย ต่อสายเลยต่อสายเลย นี่คำ
ได้กดตั้งช่องหลักเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งเพจเฟซบุ๊กยูทูบยังของเพจ
เคียงเสียง เคียงเสียงก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ปากไก่ แต่เราบุญบัตร <laughs> รอรุ่นพี่น้องรอรุ่น
รอรุ่นไปแล้วนะพี่น้อง
รอรุ่นไปแล้ว
หารางวัลเอาชุดนี้ไปยังแล้ว
กินง่ายวะ
เอากินง่ายๆ
ค่าเครื่องเสียงแห้งเนี่ย
ค่าเครื่องเสียงแพง
<laughs> นี่
ได้ที่ดอกฟ้าว่าซั่นได้เสียงแพงเลยซั่นฟ้าแล้วที่ได้เครื่องเสียงมาเลย
เปิด
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปดูพี่น้องผมอีกคลิปครับพี่น้องมายังมาแรกครับสำนักงานเพชรลำเพลิน
ธนาคารเนาะ มันต้องเก็บตรงนี้เนี่ยเก็บ ทำลายหลักฐานตรงนี้
นี่ครับพี่น้องครับ เครื่องเสียงเวทีพื้นไฟครบเลยได้บัตร โชค
ครับพี่น้องครับ
อาจารย์นักดนตรี
นักแสดงของเราก็มา พร้อมพรั่งกันแล้วเหลือผู้ใดบ่ท่านมาก
ว่าไปหัว
ช่วงคอนเสิร์ตเฮามีจะเอาลองจะคนเนาะช่วงคอนเสิร์ตเนาะ ว่าจังไหนก็
ว่า
นางเอกซอยนางเอกนุ่นนางเอกแขก
ครับโอ้กำลังใจคลิปพี่น้องพระเอกอะ เขาน้ำกันมือแรงเลยน้ำกัน
ครับผม
ครับ
โอ้ก็เป็นอันพร้อมๆลงหน่อยหนึงนี่
พร้อมอยู่ตี
พร้อมลงหน่อยหรือใส่เสีย
ใส่เสียไง
นี่พี่น้องนี่ก็เสียใหญ่เลยเด้อครับ
โอ้ยเด้อ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศ
พี่โม่ไปใส่
พี่โม่มันร้อนๆนี่แหละ
มาชุดแรกชุดที่สองมา ว่าสิมาท่านผมก็ยังบ่มี
เครื่องปั่นได้เครื่องปั่น
เครื่องปั่นนี่ก็คือ
จักรยาน
ใส่ไฟสำรอง
จวดจัดจวดจัดพี่น้องเอ้ย พระเอกหาได้บทได้ยังไปนี่ ฮะ อาจารย์ซ้อได้บทมาเฮาพี่น้องหวัดดีครับท่านคุณ
นี่ครับพี่น้อง
ปลาแห้งปลาแดกบองย่างหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ปลาแห้งและปลาแดกบองย่างหลายอยู่พี่เทพน่ะ เขียวๆน่ะพี่เทพน่ะสวัสดีครับพี่เทพ ปลาแห้ง
เอาได้ยังกินแรงเนาะเฮา
บ้าน ปลาแดกบองอันนั้นน่ะแซ่บ อาจารย์รอบเอามาจากเมืองเลย
เดี๋ยวไฟขึ้นนะจ๊ะ
ครับ บรรยากาศในสำนักงานตอนนี้ครับพี่น้อง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสียงออกครบทุก ออกครบไป ออกครบทุกลำโพงไป
มันออกแล้วนะ
เปิดเพลงร้อง
จะได้ทำความสะอาด
ระบบฟืนไฟเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
เอามาเด้อ เดี๋ยวอีก 10 นาที ฉากหนึ่งฮอดฉากสี่
ครับ
มา มา ผู้กำกับมาอยู่ แม็กกี้กำลังเดินทางไป
ครับ ฮะ
อันปลั๊กไฟครับ
ปลั๊กไฟ อ๋อ ของเฮานี่เด้ ไฟต่อ ว่าเฮาจะไปเอาปลั๊กกันมาก็ได้ มีปลั๊กบ่ ต้องตัว เออ ไปเสียบกับเพิ่น เออ ละ ตัวของเพิ่น ระบบไฟ จอ LED
เสนามาเตรียมตัวเด้อ มื้อแลงเด้อ
ครับ นี่เสนา
เสนาฟุก
เสนาฟุก
มอมแมม
อามาตย์มอมแมม
เตรียมตัวมื้อแลง
ขึ้นตัว
ตัวใดแน่มื้อแลงมาเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ จากผู้บ่เคยลำก็สิได้ลำบัดนี้
<laughs>
เสี่ยอ๊อกสิได้ลำเป็นตัวหยังมาเบิ่งครับมื้อแลง
แม่นครับ
บ่ทันได้บอก
บ่ทันได้บอก อย่าเพิ่งบอกพี่น้อง
สิเป็นขุนช้างหรือขุนแผน หรือสิเป็นม้านิลมังกร หรือสิเป็นซีเปือย
ครับ
เออ หรือสิเป็นนั่นบักทองขาเมีย เอาว่ากันไป โอ้ อามาตย์กันแม่มา ใส่ละอาจารย์พ่อไปใส่ละมาเด้อ
เออ มันเป็นว่านี่มันแหลก มันคมนี่ เอามาคนละด้านไหม นี่แม่ที่คือกระลือได้
อากาศครับพี่น้อง
อซ้อกับมาได้เด้อพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ออก มันยังอยู่ในมือหั่น
ขนม ขนม
โอ้ มาสร้างได้กินขนมเด้อ
ว้าย ขอบคุณนะครับ นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ตาก็มีรานน้ำตาลกับอ้อยอำพอด จะลอยในสายตา ต้องบอกออกเป็นภาษาพี่มามาน้องมองไป
เออ
เจอกันที่ไร เมื่อไหร่หลงตาแล้วก็ไม่เห็นได้เห็นตายตาไม่
เอาตั้งหมุนต่อไป
ต่อแล้วครับ แต่บ่ฮอด ใจลูกร้านมันแต่ เป็นภาษาใจบอกไปตรี เพียงเสี้ยวนาทีจะไปป่า
ลองสลับสายเบิ่งก่อน
ตัวตัวไอ้น้องปีตาที่นี่นอนเหนือไป ตาตายพี่มาแลแค่คนหนึ่ง 20 ปีสมองบอกก็ต้องตัวย่ำตัวมือเห็นไปบอกคืออะไรเห็นเจ้า
เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ